นิโก้วิลเลียมหลอกแฟนบาร์ซ่าทั้งโลกครับ อ่อยว่าอยากจะย้ายมาอยากจะซบมาอยากเล่นกับลามีนยาเมาสุดท้ายท้ายสุดครับ ต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบาซะอย่างนั้น แล้วต่อถึง สองพันสามสิบห้า กันไปเลยเดียวครับ ยาวๆกันไป สิบ ปีครับ นิโก้วิลเลียมปฏิเสธบาร์เซโลนา แล้วก็ต่อสัญญาไป สิบ ปีแบบนี้ นิโก้วิลเลียม รู้สึกอย่างไรกันบ้างครับแฟนๆบาร์เซโลนาก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ได้อยากย้ายไปทีมไหนอยากย้ายทีมไปเล่นกับลามินยาเมาเพื่อนๆทีมชาติสเปนสุดท้ายแกต่อสัญญาซะอย่างนั้นนะครับอันนี้งงกันเป็นแถบๆกันเลยทีเดียวนะครับ Breaking News แบบนี้ทำร้ายจิตใจหลอกให้อยากแล้วก็จากไปจริงๆนะฮะโกหกหน้าตายกันไปซะอย่างนั้นตอนแรกก็บอกว่าโอ้พร้อมย้ายไปเต็มที่ถ้าไปบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ไม่ลดค่าเหนื่อยแต่ถ้าเป็นบาร์เซโลนาพร้อมลดค่าเหนื่อยแต่สุดท้ายท้ายสุดครับหลอกแฟนบาร์เซโลนาและก็ต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบาทำให้ตอนนี้ครับบาร์เซโลนาต้องมุ่งหน้าไปหาลุยส์ดิอาซซึ่งลิเวอร์พูลก็ไม่ได้อยากปล่อย ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดนั้นก็รออยู่ครับมองตาปริบๆและก็พยายามอ่อยบาร์เซโลนาว่า เขาพร้อมนะเขาพร้อมจะเล่นให้กับบาร์เซโลนานะเดี๋ยวรอดูครับว่าใครแทนที่ของนิโก้วิลเลียมฝันสลายที่เรียบร้อยหลอกกันซะได้ว่าอยากมาสุดท้ายต่อสัญญาสังงั้นครับ